สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ใครๆก็มีรถในฝันด้วยกันทั้งนั้น แต่บางครั้งความหรูหราอย่างเดียว อาจจะไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป เพราะตอนนี้ผู้ผลิตเขาสร้างรถยนต์สุดเฟี้ยว และโคตรเท่ออกมาแล้ว รับรองได้เลยว่า คุณต้องไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่ๆ และเชื่อว่าแค่เห็นแวบแรก ก็อาจจะอยากควักกระเป๋าตังค์กันเลยก็ได้ ไอคอนนานิวเคลียส ใครที่ชอบไปไหนกับเหล่า the gang แต่ไม่อยากขับรถกันให้เหนื่อย เชื่อว่าต้องถูกใจไอคอนนานิวเคลียสรถยนต์สัญชาติอิตาลีคันนี้กันแน่ๆ เพราะเป็นระบบไร้คนขับแบบสมบูรณ์ ไม่มีพวงมาลัย หรือแผงควบคุมอะไรให้ยุ่งยาก โดยมีทั้งเทคโนโลยีเรดาร์ เรดาร์ และกล้องตรวจจับที่ทำงานร่วมกันจนเป็นตัวท็อปของวงการ ส่วนรูปลักษณ์ก็โดดเด่นไม่เหมือนใคร นอกจากจะมีประตูเปิดแบบสไลด์ข้าง และยกขึ้นแบบอัตโนมัติแล้ว ภายในห้องโดยสารยังออกแบบให้กว้างขวางเป็นพิเศษ เหมือนกับห้องนั่งเล่น มาไว้ในรถคันเดียวยังไงอย่างนั้น ซึ่งณจุดนี้บอกได้เลยว่าเฟี้ยวจริงๆ ส่วนการขับเคลื่อนเป็นแบบระบบไฟฟ้า ชาร์จเต็มครั้งเดียว เคลื่อนที่ได้เป็นระยะทางถึง 1,200 กิโลเมตร จึงไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงานกันให้เมื่อยตุ้ม แต่ก็ไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบความเร็วเท่าไหร่ เนื่องจากทางบริษัทไม่เน้นความเร็ว แต่หนักไปทางความสะดวกสบาย และฟังก์ชันโดนใจซะมากกว่านั่นเอง เสียดายที่ตอนนี้ยังไม่มีข่าวเรื่องการผลิตหรือจำหน่ายแต่อย่างใด ถ้าเปิดตัวจริงๆ สงสัยคิวคงแน่นน่าดูเลย United Nude Lo Res เชื่อว่าทุกคนที่เห็นต้องถามเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่มันรถยนต์จริงๆนะหรอ ดูยังไงมันก็ไม่เหมือนพาหนะทั่วไปสักนิดเดียว แต่ขอบอกว่าเป็นรถจริง แม้มันจะเหมือนงานศิลปะมากกว่าก็เถอะ โดยเป็นฝีมือของ United Nude แบรนด์แฟชั่นสัญชาติอังกฤษที่มีความแหวกแนวไม่เหมือนใคร ซึ่งโปรเจกต์นี้ก็เช่นเดียวกัน ที่ไม่ได้คิดว่าจะผลิตออกมาให้เหล่าคนรักรถได้เชยชมกันหรอกนะ ยังเป็นแค่คอนเซปต์เฉยๆเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ด้วยดีไซน์เป็นทรงเหลี่ยมเปิดประทุนยกขึ้นไปทั้งชิ้น มีสีดำล้วน สไตล์มินิมอลแบบ 2 ที่นั่ง ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้า ความเร็วสูงสุด 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ดึงดูดสายตาจากเหล่าคนรักรถได้ไม่ยากแล้ว ส่วนเหตุผลที่ทางผู้ผลิตจัดทำขึ้นมา เพียงต้องการทดลองออกแบบผลงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ก็เท่านั้นเอง แม้ผู้ผลิตจะติดไปสักนิดนึง เชื่อว่าถ้ารถรุ่นนี้ออกจำหน่ายจริงๆ เหล่านักสะสมก็คงพร้อมเปย์กันทั่วหน้าแหละจริงไหม Rolls Royce Apparition Concept ถ้าพูดถึงรถสุดหรูที่เหล่าผู้นำระดับชาติ และเซเลบริตี้เลือกใช้ หนึ่งในนั้นต้องมี Rolls Royce ติดโผมาด้วยแน่นอน นอกจากความหรูหราคลาสสิกแล้ว สไตล์เท่ๆเฟี้ยวๆเขาก็มีนะ นั่นก็คือรุ่น Apparition Concept จุดเด่นก็อยู่ตรงที่ยาวเหมือนกับลีมูซีน ตัวรถเรียบเสมอกันแบบไร้รอยต่อ มาพร้อมกับดีไซน์ที่ฉีกแนวไปจากแบรนด์อื่น ตรงที่คนขับจะอยู่ด้านนอก ส่วนผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างใน เจเรมี เวทเทอร์แลนด์ ผู้ออกแบบกล่าวว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากรถม้าสมัยก่อน จนได้มาเป็นลีมูซีนสุดหรูที่มาพร้อมเสน่ห์การขับเคลื่อนรถยนต์ที่หายไปในอดีต ถ้าใครได้เป็นเจ้าของเจ้านี่ เฟี้ยวจัดประหลัดบอกแน่ แค่กระโดดลงไปนั่งก็กลายเป็นที่สนใจแล้ว แต่เสียใจด้วยที่เจ้านี่ยังเป็นแค่แบบจำลองเท่านั้น จึงต้องรอกันไปอีกแบบไม่มีกำหนดค่ะ คาแมนคิง เห็นแค่ชื่อก็สัมผัสได้ถึงความดุดันแล้ว พอมาเห็นดีไซน์และเรื่องราวของคาแมนคิงก็เข้าใจเลยว่าทำไมทางแบรนด์จึงดีไซน์ออกมาในสไตล์นี้ เพราะมันทั้งเท่และความสะดวกสบายกันสุดๆ โดยมาพร้อมกับความเร็วสูงสุดประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภายในบอกได้เลยว่าเหมือนเล้าเคลื่อนที่มีฟังก์ชันครบ และการใช้งานแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง เครื่องเล่นเกม ทีวีจอใหญ่ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น ตู้เย็น และเครื่องทำกาแฟเอาไว้ให้ด้วย เรียกได้ว่าแค่ขึ้นรถเท่านั้น ก็เหมือนได้พักผ่อนกันเต็มอิ่มแล้ว ขอกระซิบนิดหนึ่งว่า ถ้ามีไว้ รับรองว่าเพื่อนๆ ต้องตาลุกเป็นไฟ เนื่องจากมันเป็นรถ SUV ที่มีราคาแพงที่สุดในโลกตอนเปิดตัว โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณคันละ 60 ล้านบาท และถ้าเพิ่มกรอบกันกระสุนและออปชั่นอื่นๆด้วย สนนราคารวมแล้วก็อยู่ที่ราวๆ100 ล้านบาท ใครกระเป๋าหนักพอก็จัดกันได้ตามสบายเลยนะคะ EDAG Light Cocoon อีกหนึ่งรถยนต์สุดเท่ที่มองข้ามไม่ได้ เพราะนอกจากจะมีหน้าตาไม่ซ้ำแบบใครแล้ว ลวดลายของบอดี้ยังมีการใช้เทคโนโลยีการพิมพ์แบบ3มิติด้วย โดยเป็นแนวคิดของแบรนด์รถยนต์ EDAG สัญชาติเยอรมัน ที่เน้นคอนเซปต์ง่ายๆว่าน้ำหนักเบา แต่แข็งแรงทนทาน เนื่องจากวัสดุหลักของรถมีโครงสร้างเป็นเหล็ก หุ้มด้วยผ้าแบบกันน้ำทำให้ตัวรถมีน้ำหนักเบา ถ้าสังเกตกันดีๆ ลวดลายจะไขว้กันไปมาจนเป็นรูปทรงเหลี่ยม เหมือนกับเส้นใยของใบไม้ทำให้เห็นแสงจากภายในตัวเครื่องทะลุออกมา ซึ่งถือว่าเป็นเสน่ห์ของรถคันนี้ที่ใครก็เลียนแบบไม่ได้กันง่ายๆ ถ้ามีโอกาสได้ครอบครองรถคันนี้บอกเลยว่า คุณจะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการลดขยะไปในตัวด้วยนะคะ เพราะกระบวนการผลิตของรถคันนี้รักโลกและสร้างขยะน้อยที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย สวยไม่พอยังมีแนวคิดเยี่ยมขนาดนี้ เปิดจำหน่ายเมื่อไรสงสัยจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแน่เลย มิตซูบิชิเอมิไรโฟ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับรถสัญชาติญี่ปุ่นอย่างมิตซูบิชิกันดีอยู่แล้ว แต่คิดว่าไม่ใช่กับรุ่นนี้แน่นอน เพราะนี่คือรถยนต์ต้นแบบแห่งอนาคต ทำงานโดยใช้พลังงานไฟฟ้ามาพร้อมกับดีไซน์พวงมาลัยสุดล้ำ และฟังก์ชันสุดไฮเทค เกียร์เป็นแบบ Knob on Display ที่มีลักษณะเป็นแป้นขนาดใหญ่ทำให้คุณใช้ฟังก์ชันต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากท้องถนน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยการขับอื่นๆ ที่จะเข้ามาเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนให้อีกเป็นพิเศษ เช่น ระบบจอแสดงผลแบบ3มิติที่ช่วยนำทางในสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย ระบบตรวจจับคนขับ พร้อมกับกล้องมุมกว้าง ที่จะคอยตรวจท่วงท่าของคนในรถ สามารถเปลี่ยนระบบจากขับขี่อัตโนมัติ ไปเป็นแบบเมนนวลได้ตามสะดวก และแสงไฟในรถที่มีเซ็นเซอร์ตรวจจับกับแสดงผลให้พาหนะอื่นๆ รวมถึงผู้คนที่กำลังเดินผ่านไปมา รู้ว่ากำลังเปิดประตูด้วย ส่วนใครที่กำลังอยากได้ สงสัยอาจจะต้องรอกันอีกหน่อย เนื่องจากตอนนี้ยังเป็นเพียงแนวคิดของบริษัทเท่านั้นค่ะ Renault Easy Go แบรนด์นี้อาจจะไม่เป็นที่รู้จักในไทยเท่าไร แต่เชื่อว่าหลังจากคุณได้เห็นรถยนต์สุดเจ๋งคันนี้ แล้วจะจำได้ขึ้นใจแน่ๆ เพราะ Renault Easy Go ฉีกแนวไปจากรถยนต์เจ้าอื่นกันสักกระจุย เป็นแบบเปิดยกขึ้นไปด้านบน มีเบาะด้านในเป็นรูปตัวยู สามารถนั่งได้สูงสุด 6 คน พร้อมกับขนสัมภาระต่างๆ รวมถึงรถเข็นขึ้นไปได้ ด้วยดีไซน์ที่เป็นกระจกรอบด้าน มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ตลอดเส้นทาง ทำให้การเดินทางไปไหนมาไหน น่าประทับใจกว่าที่เคย นอกจากจะให้ความสะดวกสบายแล้ว ความปลอดภัยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทางผู้ผลิตคำนึงถึง โดยมันถูกตั้งโปรแกรมให้วิ่งได้ด้วยความเร็ว เพียง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงลดอัตราการเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ไปอีก หรือหากเกิดอันตรายกับชีวิตของขึ้นมา มันจะเคลื่อนที่ไปตำแหน่งที่ปลอดภัยที่สุดได้เองอัตโนมัติ หากคุณอยากจับจองเป็นเจ้าของ เตรียม make money กันไว้ให้พอ เพราะทางผู้ผลิตเขาเตรียมเปิดจำหน่ายประมาณปี 2022 นี้ค่ะ Lamborghini Terzo Millennio ขึ้นชื่อว่าค่ายรถซุปเปอร์คาร์ระดับโลกอย่าง Lamborghini จะผลิตอะไรทั้งที่จะธรรมดาได้ยังไง ล่าสุดก็มีการปล่อยรุ่น Terzo Millennio ซึ่งเป็นซุปเปอร์คาร์ระบบไฟฟ้า ออกมาให้เราได้ตื่นเต้นกันอีกแล้ว โดยดีไซน์ของรถรุ่นนี้บอกเลยว่าเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ ผลิตโดยใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้รถมีน้ำหนักเบา ช่วยขับเคลื่อนได้เร็ว และปลอดภัย สอดคล้องกับหลักอากาศพลศาสตร์เป๊ะๆเลย ส่วนการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์นั้น ก็มาจากการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าถึง 4 ตัว ให้ทำงานร่วมกับอุปกรณ์กักเก็บพลังงานที่ฝังไว้ในตัวถัง และไม่ต้องกลัวว่าใช้ไฟฟ้าแล้วจะต้องเสียเวลาชาร์จนาน เพราะมีการนำเทคโนโลยีการฟื้นฟูเข้ามาใช้ทำให้ชาร์จได้เร็วขึ้น และรักษาระดับพลังงานได้มากกว่านั้นเอง แม้ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา แต่ถ้าคุณเป็นพวกเสพติดความเท่และต้องล้ำไม่ซ้ำใครด้วยแล้วก็ เตรียมเก็บเงินรอถอยกันได้เลย Mercedes-Benz F015 อีกหนึ่งแบรนด์หรูระดับโลกที่มองข้ามกันไม่ได้เลยจริงๆ กับ Mercedes-Benz ก่อนหน้านี้เรามักจะเห็นสไตล์การออกแบบที่เน้นความเรียบหรู แต่ตอนนี้ได้ปล่อยรุ่น F015 ออกมาให้เราร้องว้าวกันดังๆแล้ว นอกจากดีไซน์จะโชว์ให้เห็นถึงเทคโนโลยีแห่งอนาคต ยังมอบความสะดวกสบายให้แบบเต็ม max ด้วยห้องโดยสารกว้างขวางที่นั่งทั้งสี่หันหน้าเข้าชนกัน สามารถพักผ่อนหรือประชุมงานกันได้โดยไม่ต้องกังวล เนื่องจากภายในเป็นแบบระบบดิจิทัล สั่งการได้ด้วยท่าทาง หรือสัมผัสหน้าจอเท่านั้น โดยไม่จำเป็นต้องขับเองให้เมื่อย ส่วนพลังงานที่ใช้เป็นไฟฟ้า สามารถขับเคลื่อนได้ไกลถึง 1,100 กิโลเมตร หมดปัญหาเรื่องชาร์จระหว่างวันไปได้เลย ส่วนไฮไลท์สำคัญขาดไม่ได้ก็คือ จอ LED ขนาดใหญ่ด้านหน้าและด้านหลังทำหน้าที่ในการแสดงข้อความและเสียงให้รถคันอื่นๆ รู้ว่าคุณต้องการจะสื่อสารอะไร โดยไม่ต้องบีบแตรส่งสัญญาณแบบเดียวอีกต่อไปแล้ว คาดิลแลกไซโคน ใครที่ชอบอะไรคลาสสิกแต่จ๊าบถึงใจ คงต้องกดไลค์ให้กับคันนี้ เพราะดีไซน์ของมันช่างเหมือนจรวด หรือยานอวกาศของนาซ่าสุดๆ ด้วยการออกแบบหลังคาให้เป็นแบบโดมเปิดประทุน ด้านหน้าแหลมเหมือนหัวจรวด ส่วนสปอยเลอร์ด้านหลังถูกออกแบบให้เหมือนปีกเครื่องบิน แต่นอกจากหน้าตาสุดเฟี้ยวแล้ว เครื่องยังแรงไม่หยอก เพราะมันใช้เครื่องยนต์ V8 ให้พละกำลังมากถึง 325 แรงม้า สมกับชื่อไซโคนจริงๆ สตาร์ทกันที่พุ่งไปไหนตอนไหนแล้ว เห็นแรงๆแบบนี้ขอบอกว่ามันถูกเปิดตัวเมื่อปี 1959 หรือประมาณ 61 ปีที่แล้วนู่นเลย ซึ่งช่วงแรกที่ทางผู้ผลิตนำออกมาโชว์ เรียกได้ว่าเป็นที่สนใจของผู้คนอย่างมาก เนื่องจากตอนนั้นใครๆต่างก็ชอบเทคโนโลยีสุดล้ำ โดยเฉพาะเรื่องอวกาศนี่ขอให้บอก น่าเสียดายที่รถยนต์รุ่นนี้ถูกผลิตมาสำหรับโชว์เชิงนวัตกรรมเท่านั้น จึงไม่ได้เห็นของจริง แต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะดีไซน์แบบนี้ถูกนำมาผสมผสานกับโมเดลคาดิแลกรุ่นใหม่แทนค่ะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ